เราเป็นผู้เขียนระบบชีวิต สิ่งสำคัญคือตระหนักว่าเราเป็นใคร มันจะปลดล็อก นำเราสู่ภูมิปัญญาที่สูงขึ้น นำเราสู่ความจริง ด้วยการตระหนักว่าเราคือแหล่งกำเนิดสรรพสิ่ง ทุกคนมีจักรวาลส่วนตัวซึ่งไม่เหมือนกัน เราเป็นพระเจ้าภายในจักรวาลของเราและโลกของเรา
เราคือผู้สร้างทั้งหมด เราเป็นแหล่งกำเนิดสรรพสิ่งในโลกของเรา จักรวาลไม่ได้อยู่ภายนอก จักรวาลเปิดเผยตัวเองผ่านเราทุกคน แต่ละคนเขียนระบบชีวิตตัวเองขึ้นมา ระบบนั้นสำแดงผลผ่านความคิดความเชื่อความกลัว เมื่อใดที่หลงลืมไปกันเหล่านี้มันจะแสดงผล
เมื่อเราตัดขาดจากความศักดิ์สิทธิ์เราก็ติดกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้น เมื่อมองทะลุม่านมายาก็ตื่นขึ้นจากภายใน จะพบรหัสการตื่น คือการเปิด DNA ของเราที่พระเจ้าภายในรู้สึกตัว เมื่อเราเงียบพอ เราจะรู้สึกถึงความจริงที่ไม่ต้องพิสูจน์ เราจะเห็น
สิ่งที่เป็นมายาที่เคยยึดเคยเชื่อ
ที่ไม่มีอะไรจริง
การรู้สึกว่าเราไม่มีพลังอำนาจตัวเล็กอ่อนแอและขาดแคลนเป็นมุมมองที่แยกจากความศักดิ์สิทธิ์แต่เชื่อมโยงความศักดิ์สิทธิ์ภายใน เราจะพบว่าทุกสิ่งมีอยู่แล้วภายในเราเมื่อยกคลื่นขึ้นเชื่อมต่อกับความศักดิ์สิทธิ์ภายใน มีภูมิปัญญาระดับสูงขึ้นที่พ้นจากข้อจำกัดมองเห็นสวรรค์ในความเป็นธรรมดาแห่งความศักดิ์สิทธิ์ในทุกลมหายใจ
นี่คือการตื่นคือการตระหนักรู้เหนือความคิดทั้งหมดนี้จะปลดล็อกเปิดการใช้งาน DNA ทะลุม่านพราง หลุดจากฮอโลแกรมมายาสามารถเปิดรหัสได้โดยธรรมชาติ คือการเข้าใจชีวิตที่เป็นตัวปลอมและชีวิตที่แท้จริงปลดล็อกคลายปมคืนค่า DNA เป็นจิตสำนึกตระหนักรู้หลากมิติสู่ความเป็นทุกสิ่งที่เราเคยเป็น